بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين เรานาที59เลยเนาะ Kato setengoh ulama, ส่วนหนึ่งของอุลามะ พี่น้องบอกว่า Bahawasanya Allah Ta'ala itu แท้ที่จริงแล้ว อัลลอฮ์ ตะอาลานั้น mewahi iyo Allah ni kepada Nabi Daud alaihissalam. อัลลอฮ์ลงวะฮยูคำสั่งแก่ท่านนบีดาวูด นบีดาวูดนี่แกเป็นคนแรกเลยนะ ผลิตเสื้อเกราะเลยพี่น้อง เสื้อเกราะเหล็ก เสื้อเกราะต่างๆ ฝีมือนบีดาวูด เพราะแต่ละยุครอซูลนี่พี่น้องมันมี ก็เรียกว่าอาชีพกันทั้งเพเลย นบีมุฮัมมัดเราก็ค้าขายเลยเนาะ การค้าการขาย นั่นแหละที่อุมัตของแกนี่ค้าขายมากเนาะ <laughs> ถึงนบีดาวูดมันเป็นประเภทช่าง อะไรนะ ประเภทช่าง ทำเสื้อกรงเสื้อเกราะได้ปะเนี่ย อัลลอฮ์ลงวะฮยูมาพันนี้ว่า akan bahawasanya menghantar iyo Nabi Daud. อัลลอฮ์ลงคำสั่งว่านบีดาวูดเอ้ย ท่านจงตั้งจงวาง akan kursi เก้าอี้นั้น ท่านจงไปเอาเก้าอี้มาวางมาตั้ง bagi ลุกมานฮากิม เพื่อให้ลุกมานฮากิมมานั่งและก็อบรมท่าน และถึงขั้นนั้นพี่น้อง และลุกมานฮากิมนี่ใครล่ะพี่น้อง ลุกมานฮากิมเราคุ้นหูอยู่มาก นี่ก็คือเป็นทาสคนหนึ่งซึ่งเป็นอับดันซอลิฮัน ทาสที่ซอเลห์ เป็นคนฮาบาชี เอธิโอเปีย เป็นชาวซูดาน ชนผิวดำ ทาสผิวดำคนหนึ่ง และก็ลุกมานฮากิมนี่พี่น้องนะ ส่วนหนึ่งว่าเป็นนบี แต่อุลามะส่วนใหญ่ยึดถือว่าเป็นแค่คนที่ซอเลห์ ไม่ถึงขั้นนบีเนาะ กะแกอย่าลืมว่าอัลฮากิมฉายานี่ก็คือเป็นฮุกามะ เป็นคนซอเลห์คนหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้ฮิกมัตมากมายเกิดขึ้น เรามักคุ้นหูอยู่เป็นประจำเลยเนาะ ลุกมานฮากิม ไปเปิดในซูเราะห์ลุกมาน เราว่าประมาณ 4 5 6 อายะห์นะอิซกอละลุกมานุลิบนีฮีที่ว่านั้นนะเป็นสุเราะห์อยู่เลยนะแล้วก็ไปอ่านเลย ถึงลุกมานนี่เลยนะเป็นคนเกิดในยุคเนี้ยรุ่นเราท่านกับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม รุ่นดู เสร็จแล้วอัลลอฮ์ลงว่าอยู่ว่าเฮ้ดาวูดเอ้ยว่าตนนี่ไปเอาเก้าอี้มาตั้งกายลุกมานนั่ง แล้ว dan diajarikan kamu และก็ให้ลุกมานสอนต่อท่าน อันนี้นบีนี่ลูกท่านนะเรียกง่ายๆว่าแต่ท่านนี้นี่อัลลอฮ์คัดเลือกนะให้เป็นบ่าวที่ซอเลห์อัลลอฮ์ใส่ฮิกมัตต่างๆให้ นะ แล้วก็ให้มาอบรมทานนี่อาการอิลมูฮิกมาเนี่ยกับความรู้ฮิกมัตต่างๆกมาก็ mengantar iyo Nabi Daud ni akan kursi ka Nabi Daud ka pe kau ima kursi na le ka mating tang. พอทางแล้วมาก็ naik atasnya atas kursi ni oleh Luqman Hakim. Luqman Hakim กะ Luqman Hakim กะขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ เนี่ย นี่ไม่ใช่เลยนบีดาวูดคนเดียวนี่นะตวนสังนะดาวูดเด้อมึงไปเอาเก้าอี้มาตั้งกะตะให้ลุกมานนั่งเลยกับมึงตาควัง เดี๋ยวลุกมานที่บอกอะไรมังสิ่งดีๆที่เป็นฮิกมัตในการอบรม เนี่ย Dan berkata iyo Luqman ที่นั่นพอลุกมานขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ปั๊บ แกก็กล่าวว่าเฮ้ดาวูด โอ้ดาวูดเอ้ย Peliharakan olehmu daripada aku akan lima perkara. ท่านจง ปกป้องรักษาจากฉันนี้สักห้าสิ่งห้าประการ คือแลง่ายๆว่า ลุกมานสั่งให้นบีดาวูดปันตังสักห้าเรื่อง เนี่ย Supaya masuk di dalam <clears throat> ilmu segala orang yang dahulu dan ilmu orang yang kemudian เพื่อให้อิลมูของบรรดา ชนรุ่นก่อนชนรุ่นหลังนี่ ได้มาสู่ข่าวไปอยู่ในฐานได้ นะ Di dalamnya di dalam Nabi Dawud นั้น แสดงว่าการที่จะรับ ฮิกมัตต่างๆจากลุกมานฮากิมนี่พี่น้องลุกมานฮากิมก็บอกนบีดาวูดว่า ห้าสิ่งนี้ต้องรักษาให้ได้ นะถ้ารักษาห้าสิ่งนี้ได้นี่อิลมูบรรดาชนรุ่นก่อนอิลมูบรรดาชนรุ่นหลังนี่หมายความว่าอัลลอฮ์จะเปิดให้ Pertama หนึ่งมัน bahawa adalah lobomu atas menghimpunkan dunia. อาการที่ท่านโลโบนี้ละโมบกอบโกยรวบรวม ดุนยามาโตบุนโนต่างๆนี้ เอามากในดุนยานี้ dengan sekira-kira martabatmu dalamnya dalam dunya ให้พิจารณาถึงมัรตบัต ตำแหน่ง อะไรก็เรียกระดับของทาน ในดุนยานี้นี่ว่าเอามากไหน คือถ้าระดับนบีดาวูดนี่เอามากไหนเอาทำไรประมาณไหนอะไรประมาณเลยเนาะ มาแล้วบ่รู้ทำใจแล้วไม่รู้เลยเรานี่นะแต่ก็มาหลกวาดเอาเพศแล้วอีทำไรล่ะไม่รู้ <laughs> ประมาณไหนแหละเขาไม่รู้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าเอานั้นก็ไม่ว่ามาหลกวาดเม็ดอะไรบ้างประมาณนั้นแหละ บ่เรา แต่พอนบีดาวูดลุกมันสั่งว่าเล่เลยคล้ายๆกับว่า ถ้าเอาไอ้นี้นี่ไปทำไอ้ไรประมาณไหนเท่าใดอะไรประมาณนั้นแหละก็มีระดับแต่กับปริมาณ เนาะ เราเนี่ยแต่เขาว่าหยกขวนอ๋อหยกขวนนั่นแหละ <laughs> แต่เขาว่าซ้ำซบอ๋อซ้ำซบนั่นแหละ แต่ว่าตาของเขานี่เอ๊ะเศร้าว่าซบนึงดอกมาสองซบไม่เอา ประมาณนั้นเลย อันข้อที่หนึ่ง คำพูดคมคมคำพูดแต่เป็นฮิกมัตของลุกมานฮากิมนี่มากเลยพี่น้อง เหมือนอะไรที่แกอบรมโลกแกว่า ถ้าเล้งค่าเท่ากับเงินที่ว่านั้นเนาะถ้าเน่งมีค่าเท่ากับทองที่ว่านั้นเคยจำอยู่ไหมในตัฟซีรนะ คือเล้งของทุกเล้งของดีเลวนั่นแต่เหมือนค่าเท่ากับเงินดอก แต่ถ้าไม่เล้งนั้นนั่นคือคุณค่าเหมือนกับทอง เนี่ยแสดงว่าการไม่เล้งนี่ ลุกมานฮากิมนี่ให้ความสำคัญมาก เนื่องจากสาเหตุที่เพื่อนสงสัยว่าเดยตนนี่ทำไมตนนี่มัน ลับๆเตือนๆมามันอาลิมพังพลนนี่นะมีการคำพูดที่เฉียบคมเป็นฮิกมัตนี่ พอเพื่อนถามเกเท่าว่ามาเกนั้นหนึ่งซิดดะกุลหะดีษละเลงไรเกเลงจริง สองก็อัดส้มตู้เกว่าเกเน่งตาเลงมังก็คงที่เป็นประโยชน์นั่นแหละ ถึงอัลลอฮ์เห็นความจริงตรงเนี้ย คัดเลือกที่นั่นให้เป็นคนที่ซอเลห์และบรรจุฮิกมัตให้ ไม่อยากตีบ้างเนาะหนึ่งก็คือซิดดะกุลหะดีษ คือถ้าเลงแล้วจริง สองถ้าไม่เลงแล้วพี่น้องเน่ง เน่งในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์นั่นแหละหลักนั่นแหละที่เกถือ พอนานวันนานวันพี่น้องอัลลอฮ์เห็นความจริงเลือกคัดเลือกให้ นะลุกมานฮากิมเป็นบ่าวที่ซอเลห์ เราไม่รู้เลยเนาะปนกันมั่งแล้วมั้งนะจริงมั่งก็ฮกมั่งผลไปมั่งภาษามนุษย์เราเนี่ยแหละเกินมั่งบางทีหาเลือมั่งหาบางทีคาดมั่งเนาะ บางทีข้องขืบเราใส่เป็นโชคนึงมั่งใส่ก็ไป <laughs> แต่ข้องลุกมานนี่มาเลยนะท่านหนึ่งก็คือหนึ่งสองก็คือสอง เนี่ยที่อัลลอฮ์ได้คัดเลือกแก เนาะ Keduo, สอง ลุกมานว่า bahwa adalah lobomu atas amal akhirat การที่ท่านละโมบทำอามันอาคิเราะห์เล่า อีทำมากไหนเนี่ย เอามากเท่าใดนี้ Sekira-kira martabatmu dalamnya dalam akhirat ก็พิจารณาคิดกับมัตตบัตระดับตำแหน่งในอาคิเราะห์นั้น แสดงว่าตำแหน่งอาคิเราะห์ระดับนบีระดับรอซูลนี่พี่น้อง ต้องมากเลยปานนั้นเลย คือหมายความว่า <coughs> ถ้าเป็นพวกเรานั้น ถ้าจะเอาตำแหน่งนะ เอาความสูงส่งในอาคิเราะห์นี่ ก็ขึ้นอยู่กับอามานที่เราทำมาเลย ถ้าเราทำมากนะ มันก็ได้มากนะ Ketigo, สาม จากห้านี่ bahwa adalah beratmu atas mengerjakan maksiat ท่านจะตกหนักในเรื่องการทำบาปนี่ คล้ายๆกับว่าทำไปเลยบาปนั้นทำสักเท่าใดนี่ dengan sekira-kira sobamu atas azab neraka คิดแล้วว่าทนอาซับในไฟนรกได้เท่าใดก็ทำได้เท่านั้นแหละ เอาตะ <laughs> คิดว่าทำบาปมากมายเลย ถ้าทนในไฟนรกได้มากก็ทำให้มากเลย ถึงเคยมันทนได้แล้วบางนอนนะ เข้าเขก็ไม่ได้อยู่ คล้ายๆกับว่า แต่เคเลงภาษามีฮิกมัตนั่นแหละ เนี่ย Keempat ที่สี่ bahwa adalah khidmatmu akan Tuhanmu เฮดาวูดเอ้ย ว่าท่านคิดมัตกับตุฮันนั้น Dengan sekira-kira hayatmu kepadanya, nyo Tuhan. คิดมัตต่อตุฮันก็คือทำอิบาดัตต่อตุฮันนั้น คิดมัตมากไหน คิดแล้วว่าเราฮายัตต่ออัลลอฮ์มากไหนล่ะ ถึงถามว่าฮายัตมากไหนเบอร์ ทั้งหมดทุกลมหายใจทุกการกระทำอัลลอฮ์ให้ทั้งเพ ก็แสดงว่าต้องทำอิบาดัตให้มาก คือสี่ Kelimo ที่ห้า สุดท้าย jika engkau kehendak bahawa engkau berbuat maksiat akan Tuhanmu แกว่าถ้าหากท่านต้องการจะทำบาปทำมักซิยัตกับตุฮัน ลุกมานว่า Maka tuntut olehmu akan tempat yang tiada melihat ia, ya Tuhan, akan di kau. ให้ท่านไปเลือกทำในที่ที่ตุฮันไม่เห็นนั่นแหละ นี่คำพูดลุกมานนะวันนั้นนี่ <laughs> ที่ตุกครูที่เรียกฟ้าไปจ่ายไหมเนอะ ไก่จนไก่เขาไอ้ทำอะไรทำบาปไปเลือกเล่ที่ที่ไม่คนเห็นนั่นแหละว่า ที่ที่ไม่ก็เห็น วันนั้น ก็ลองวิจารณ์กันแล้วจังหวะเนาะ เล่ที่ลูกศิษย์มันสองคนนี้พันปลือจังหวะ <laughs> อันนั้นเรามาถึงบอกตัวครูว่า ไม่ก็เห็นเลยตัวครูนะ ไปลักทำอยู่ตรงนั้นตรงนี้ <laughs> ไอ้คนนึงว่ามาตัวนั้นไม่ปักทำเบอร์ตัวเห็นอยู่ โอ้ อันนี้มันเข้าท่าว่ะคนนี้นี่ ได้มาจากคำพูดของลุกมานฮากิมเนาะ Habis pengajaran yang ke-38 ต่อไปคำอบรมที่38เนาะ Habis pengajaran yang ke-38 wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. นอนาที่80เยาวรุนโมฮูบเนาะ ที่เป็นนับจากบนเนาะ Adapun bermula tiga siksa yang mengenakan dia pada ketika matinya seorang itu. อันหนึ่งสรับสามโทษท่านที่ประสบต่อเขาตอนที่เขาเสียชีวิต ไอ้นี่แรงกันถึงอะไรพี่น้องนบีว่าคนที่ทำเล่นๆกับมายังไม่เยอะ ทำโดยโรยกับมายังทำมั่งไม่ทำมั่งหรือไม่ทำละหมาดนี้ เท่าใด15 15 belas siksa โทษท่าน15ประการที่พบแก่เขา6โทษท่านนี้ ตอนบนดุนยา ผ่านมาแล้ว ว่าอยู่บนดุนยาได้รับอะไรมั่ง แล้ว3โทษนี่ตอนที่ตาย ตอนที่ใกล้ตายตอนที่วันตายนั้นพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาจะให้พบกับอาซับถึง3ประการ คนที่ว่า ทำเล่นๆกับเรื่องมายัง Maka bermula yang pertama na โทษที่หนึ่ง mati di dalam kehinaan ตายในสภาพฮิโนต่ำต้อย ตายในสภาพที่ฮิโนตายในสภาพที่ต่ำต้อย นะนั่นคนที่ ไม่ละหมาด สรุปว่าไม่ละหมาดเลยนี่พี่น้องไม่ค่อยมีแล้วเนาะโบมุสลิมมุสลิมมาเราก็แล้วแต่แหละนะคำว่าไม่มายังเลยนี่น่าว่า มาแล้วยังมังแล้วนะไหนล่ะรายาว่าไปรักที่ช่องที่ หรือรอบสัปดาห์นึงโคลงๆนะไปบ้านโตตาไอ้เกรงใจโตตารักที่คนลาวปะนั่นเลย พอลุดไปเลยกับไม้เลยแหละปะนั่น แต่ว่าอีไม่มายังเลยนี่เนาะทางชีวิตนี้มันน่าอยากเลยนะ อย่างมังก็ปะนั่นแหละนะถ้าโคลงก็ทำนะ ถ้าไม่โคลงยุงก็ดีก็หาผลไปเสีย อันนี้เข้าในคำว่า bermain-main นี่แหละนะมามุดอเลยกะมาริงัน สอง dan kedua mati pada hal lapar iyo orang itu สองตายในสภาพที่หิวสภาพที่กระหาย เนี่ย สภาพที่หิวสภาพที่ lapar นี่ หิวเลยตายสภาพอยาก คำว่าอยากก็คืออยากของกินอยากนู่นอยากนี่พะนั่นแหละ เหนื่อยเลยก็อดอยากนี่แหละอยากอย่างเร่ง อย่าลืมเลยนะเหนื่อยนี่พี่น้องมันยากนี่ทรมานสักขนาดไหนล่ะ นะ ไม่เล่เฮ้อนะสู้เราไปตกในที่ที่ไม่ได้กินนี่วันหนึ่งนี่จะนอน2 วันปะนี่นี่ยากนัดเลยเราว่าไอ้นี่ตอนที่ท้ายอัลลอฮ์จะให้มากเลือว่านั้น Dan ketiga สาม man mati hal keadaannya orang itu dahaga ไอ้นี่ตายในสภาพกระหายน้ำ Dahaga นี่ Nah อยากน้ำตรงนี้ dan jikalau diberi minumkan dia akan orang itu สมมติว่าเอาน้ำมาให้เขาดื่มนี่ sekalian air laut di dunia ini ทั้งหมดน้ำในมหาสมุทรทะเลในดุนยาเอามาให้เขาดื่มนี่ sekali pun สักทีก็ตามค้นมาหมดทั้งดุนยาพี่น้องขี่มหาสมุทรทะเลแดงทะเลดำทะเลกลางทะเลว่าไปเลยเนาะ Tiada puas daripada dahaganya orang itu เอามาให้ดื่มเท่าใดก็ยังไม่ดับกระหาย เนี่ยด้วยเหตุนี้เองนะผมเคยเน้นย้ำเป็นประจำพี่น้องถ้าไม่ลืมทวนกันแล้ว แล้วเราไปฟามายัดนะเนาะ ถ้ามายัดไม่มีเครื่องหมายอาลามัตว่ายากน้ำมันนอนปกติสุนัตให้เราโยดน้ำนี่สุนัตเนี่ยแต่ถ้ามันมีอาลามัตเครื่องหมายมันยากน้ำไอ้ลูกกระเดือกมันยับหรือว่าไปเลยเนาะมันมีเครื่องหมายที่ว่า โซ่ให้เห็นว่ามายัดนี่มันอย่ามายัดเลยคนใกล้ตายนั้นยากน้ำ อันนี้วาญิบจะต้องโยดให้มัน วาญิบนั่น แต่ถ้าเรานั่งเล่กันอยู่ก็ถือว่าฮาราม กับโปรเอสนี่เองเราไม้ไม่ทุกไม่รู้ยากไม่ยากก็ทำเพื่อละเอาสุนัตไว้ก่อน โยดไปเรื่อย โยดไปเรื่อยโยดไปเรื่อยอันนี้บุกเฝ้า เลยก็โยดไปนั่นก็ไม่ความว่าอะไรที่เราอ่านได้นะเนาะก็อ่านไปเลย อันนึงเปิดนะยาซีนเปิดกุรอานโดยโทรศัพท์นี่มัน พี่น้องว่ามันได้ไหมล่ะ มันได้ก็ได้เลยเนาะแต่อีมันซาว่า เนาะบางนี่มายัดบางที่เป็นมายัดเลวหรือคนที่จะเป็นมายัดอ่านกันไม่ได้ก็ทำเปลือละไม่ต้องกลัวนะเราไม่ได้เรียนกันดิ <laughs> วันนี้ว่าไม่ปักพยาบ่อยโทรศัพท์ยังเลวของเรานะเปิดยาซีนในกว้าง เปิดสุเราะห์นั้น มันไม่ได้อัตรสถึง ก็เรียกว่าอะไรแหละนะของเทียมกับของเทเนี่ยแหละนะคล้ายๆกับห้าฟันปลอมกับฟันเทนั่นแหละบ้างปะนั่นเลย เคี่ยวพอได้เลยกับฟันปลอมเนี่ยลุกเล็กกับลุกหลิกปะนั่นแหละ แต่ถ้าได้ฟันเทนั้น เอามาแล้วโดกหัวอะไรก็เขียวซะว่าบดละเอียดดี ประมาณนั้นปะนั่นเลยนะ เดี๋ยวไม่จ้าเลยฟังกุรอานเลยไม่ได้บุญเนาะมันได้นั่นแหละเนาะปะนั่นแหละแต่มันก็ฟันปลอมปะนั่นแหละ คือถ้าให้เหล็กหวังต้นทอดฟันเทให้หมดใส่ฟันปลอมนั้นไม่เหล็กเลยนะปะนั่นแหละ แต่นี่นะว่าเขาก็จำเป็นเหมือนกันเลยเนาะเบิกฟันเทห้าไม้เลยตั้มพลือแล้วเนาะฟันปลอมก็ฟันปลอมเนี่ยเดี๋ยวว่านางผากอยู่ว่าเปิดโทรศัพท์กาวก็เปิดกุรอานว่า มันก็ได้พอประมาณนั้นปะนั่นเลย เดี๋ยวว่ามันไปเปิดได้อื่นเนาะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราฟาวตรงนั้นเลยพี่น้องนะอย่าลืมว่าน้ำนี้นะสุนัตให้เราโยน ก็เสียงโยนไปแล้ว นะเพราะถ้าเดี๋ยวนี้ถ้ากลุ่มมันยากเราก็โยนอยู่แล้วมันไม่ยากก็ได้สุนัตเราโยนน้ำอยู่แล้ว ก็โยนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเด็กมันถามลาแล้วพี่น้องเซยละมาเกเซยละมาเอ็นแล้วเห็นคนนั้นหนังยอดน้ำอยู่รู้ว่าเพื่อนไม่กินได้แล้ว เราก็ได้บอกได้ Dan ada pun tiga siksa yang mengenakan dia di dalam kuburnya itu. Nah, mubtada lah. สามโทษลาวพี่น้องที่ได้รับแก่คนที่ไม่ละหมาดนี้ ตอนอยู่ในกูโบ Maka yang pertama mubtada jawab adapun โทษที่หนึ่งนี่ dipicik Allah Ta'ala atasnya akan kuburnya. อัลลอฮ์ให้กูโบ ขับเคบบนเขา เคบตรงนี้พี่น้องเขาเรียกให้กูโบฮีบนี่ Hingga berselisih tulang rusuknya orang itu จนกระทั่งกระดูกซี่โครงตรงสานกัน กระดูกซี่โครงขวากระดูกซี่โครงซ้าย พวกกูโบฮีบมานี่มานี่เอาจนกระทั่งกระดูกสานกัน ถามว่าเจ็บพอประมาณไหนเลยนะไม่ต้องบอกเลยพี่น้องนะ ซากเบื่อเล่นเซว่าไม่ตีนโดนะก็นะพอได้อัดโต้ยเลี้ยวไล่วันเลี้ยวเจ็บอยู่ ไอ้นี่กระดูกสานกัน อย่าลืมว่าไอ้โดกนี่พี่น้องอย่าเลี้ยงว่าทรมานสักขนาดไหนเลยไอ้วัวเขาลุดหนาโดกหักนี่ไหมเนอะนะน้ำตาเล็ดมันรำตั้งเติบอะไรไหมมันเจ็บจริงๆอันน้อยๆหรอกนั้นนะแต่นี่โดกตั้งสองข้างประสานกัน berselisih oleh tulang rusuknya ถึงถามว่านี่เมื่อเขาเสียชีวิตในสภาพไม่มายั้งอยู่ปานนี้ถึงยังโบโรข้างหลังเลยพี่น้องช่วยปลือ ช่วยเราเลยที่นั่น ถึงช่วยเราอัลลอฮ์จีรับกาวัลลอฮ์อาลัมอัลลอฮ์ไม่รับกาวัลลอฮ์อาลัมได้นอแต่เราขอว่าให้อัลลอฮ์ตะอาลารับ เพราะถ้าเข้าไปสภาพนั้นถ้าโบลังช่วย ซอดะกอฮ์มันมังวากับเทนมันมังทำนูรีไฮมันมังอะไรมังส่งไปมังข้อดูอาไปมังเหลวเตะเลยเนาะ จากนักเนี่ยอัลลอฮ์จะลดโยนพ้นให้เบาลงได้ นะแต่ว่าอย่าอาซับเลยให้เรียกเลยยกอันนี้นี่เป็นไปได้ยากนะแต่ที่อุลามะได้อธิบายบอกมานี่เป็นการลดโยนพ้นพัน คดีเลยนะจากโทษที่อันรุนแรงอาจจะว่าเป็นหนักโทษเด่นหนึ่งเลื่อนไปเด่นห้าว่าไปเลยเนาะอันนี้โทษนี้นักอาจจะเลื่อนไปอยู่ใน โทษที่เบาลง นี่ สามารถที่จะทำได้ แต่บัวที่สงลาก็ต้องเช็คลาเลยพี่น้องอ่ะเบียร์นี่ฮาลาลไม่ได้มาที่ไหนละที่สงไปนี่หาเอาลาว บัวเราเนี่ยฮารับสมาโตสง ไม่ได้เช็ค ครับเราลาวปะนั่นเลยก็ไม่ถึงลาว เนี่ยมันเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ Dan kedua le song พี่น้อง dinyalakan atasnya api yang อะไร นะ Dinyalakan atasnya atas orang itu ตอนอยู่ในกูโบนี้อัลลอฮ์จะให้ไฟลุกเผาไหม้ yang berbalut-balut iyo ซึ่งคนคนนั้นจะ กลิ้งอยู่ไปน้องคลุกเคล้ากลิ้งอยู่di dalam bara api ในกองไฟนรกในกูโบนั้น อัลลอฮ์จะเผาไฟ Malam dan siang ทางกลางคืนและกลางวัน เนี่ย ในโบนั้น นะ เขาเรียกไฟเผากันในโบไปน้องหาเผาเลย ถ้าว่า ไม่ทำละหมาดนะอัลลอฮ์จะเปิดให้ใครเห็นกะวัลลออาลัมเลยเนาะ อาซับในกูโบนี้ บางที่ก็ อัลลอฮ์ก็เปิดให้เห็นนะบางที่ก็อัลลอฮ์จะไม่เปิดให้เห็นก็แล้วแต่ แต่ที่แน่นอนก็คือนั่นเลย แต่ว่านั่นแหละถ้าคนที่ตายในคำสุกเหมือนที่ว่านั่นเนาะวันศุกร์ นี่จะได้ปฏิบัติเหมือนที่ว่านั่นแหละก็คือตั้งแต่วันพฤหัสดู หลังโซฮุด วันพฤหัสหลังโซฮุดนั้นก็เรียกว่าพลอยติดผลบุญปฏิบัติของวันศุกร์เลย ต่างๆก็เรียกว่าวันหัสนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าปฏิบัติของวันศุกร์ก็เรียกมันขยายไปก่อนวักตูมัน พลอยได้ด้วยหลังจากโซฮุดของวันพฤหัส แต่ที่ทอดต่อกระทอดเลยบาง เพื่อว่าได้ลุ้นอัลลอฮฺตะอาลาให้นะถึงปันผือมาหรือก็เราคิดไว้เลยแต่เราไม่รู้ เนาะแต่ถ้าว่านัดวันเย็นเมื่อว่าทอดต่อแล้วป่าลบเบื่อไม้ได้เลยทอดกระทอดแล้วนะเพื่อว่าถ้าเสียชีวิต กับไม้ฟาร์มว่าในกูโบนี้ ตอนอยู่ในกูโบจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นี้อัลลอฮ์จะพักให้ แล้วถึงวันกิยามะห์ตอนโน้คอยสอบสวนคอยว่ากันเลย แต่ก็อย่างน้อยก็คือในโบก็คือได้เบาบางไปก่อน เนี่ย แต่เราก็เล่เหมือนกันเลยเนาะความหวังกับหมอว่ารักษาได้เลยก็รักษาก็เลยเนาะแต่ถ้าหมอว่าไม่เร็วเละก็หา นะเขาชำนาญอยู่แล้วเนาะในด้านนั้นหมอปะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ใช่ไปดื้อชักเขาไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเขาว่าไม่ได้แล้วก็หา นั่นเลย อย่างน้อยสุดถ้าว่า เสียชีวิตนะในวันฮัจญ์หลังโซฮุดและก็วันศุกร์นี่จนกระทั่งวันตกดินนั่น โนเอาจนกระทั่งวันตกดินวันศุกร์อะไร นั่นแหละได้รับปฏิบัติตรงนี้ Habis no dan ketiga ที่สาม dikerasi Allah Ta'ala atasnya akan ulat yang besar โนนี่โทษที่สามยาวอีกหนึ่งพี่น้อง Habis dan ketiga dikerasi Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.